สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หก นะครับคันนี้รถเป็นเป็นรถปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า นะครับ สภาพสวยมากๆนะ ไมล์น้อยด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวิ่งมา หกพัน กิโลนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเซลล์ตั้มนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ คันนี้ก็ของแต่งเพียบเลยนะสภาพสวยสีเดิมนะครับท่อแต่ง Akrapovic ของแท้เลยนะครับ นี่นะฮะสภาพใหม่จริงๆครับ สวยมากนะครับ บันท้ายนะครับยางหลังเต็มๆเลย สีถังน้ำมันสีเดิมนะครับ สีถังน้ำมันสีเดิมเลยเอามาดูกันครับ คันนี้มีกุญแจครบสามดอกนะฮะสีดำสองสีแดงหนึ่งนะฮะวิ่งมา หกพันแปดร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะครับ ใครสนใจติดต่อเซลล์ตั้มนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ครับ